หกสิบปียังมีกล้าม คลิปนี้เรามาคุยกันนะครับว่าการออกกำลังกายเนี่ย เราต้องนึกถึงระยะยาวนะครับ ไม่ใช่ออกอาทิตย์สองอาทิตย์ หรือเดือนหนึ่งแล้วก็หยุด แล้วก็กลับมาเล่นอีก อันนี้เขาเรียกว่ามัน ไม่ได้ผลเลยนะครับ การออกกำลังกายระยะยาวมันหมายถึงการออกกำลังกายมีตาราง อย่างชัดเจนนะครับ เช่นวันจันทร์จะออกอะไร วันอังคารจะออกอะไร วันพุธพฤหัสศุกร์จะออกยังไง จะหยุดวันไหนนะครับ มันต้องออกแบบมีตาราง มีแผนที่จะเล่น ต่อเนื่องนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อสุขภาพที่ดี เพื่อกล้ามเนื้อที่สวยงาม กล้ามเนื้อไม่ได้โตจากการนึกการฝันหรือการภาวนานะครับ เกิดจากการเล่น เกิดจากการออกกำลังกาย เกิดจากการกินอาหารที่มีประโยชน์ ดังนั้นเราต้องวางแผนครับว่าอาทิตย์หนึ่งเราจะเล่นกี่วัน ผมแนะนำเลยนะครับ อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยเลยสามวัน เล่นวันพักวัน เล่นวันพักวันเพื่อให้กล้ามเนื้อฟื้นฟู สี่วันยิ่งดี ห้าวันยิ่งเยี่ยมเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งเล่นมันก็ยิ่งกล้ามเนื้อเรามันก็ยิ่งพัฒนาครับ แต่ต้องมีวันหยุดนะครับ อย่างน้อยก็คือสองวันเพื่อให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยมันฟื้นตัว นะครับ เพราะว่าเวลาเราเล่นเนี่ยมันก็จะมีการบาดเจ็บนะครับ จะมีการบาดเจ็บที่ไหล่ที่แขนที่กล้ามเนื้อ เพราะว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยมัน ไม่ชิน มันเกิดการบาดเจ็บ มันก็ต้องการพักผ่อนนะครับ พักผ่อนแล้วก็ถึงเวลาแล้วก็มาเล่น นะครับ การเล่นระยะยาวเนี่ยเราต้องค่อยๆฝึกนะครับ ฝึกด้วยตัวเองครับ ฝึกจากน้ำหนักเบาไปที่น้ำหนักหนัก แล้วก็ค่อยๆฝึกเทคนิคการเล่น นะครับ การเล่นทุกอย่างเนี่ย มันมี เทคนิคของมันนะครับ เช่นถ้าเราจะเล่นแขน เราก็โฟกัสที่แขนนะครับ เราก็เล่นอุปกรณ์ ที่แขน เราจะเล่นขา เล่นลำตัว เล่นหลัง เล่นไหล่ เราต้องเล่น เล่น เล่นนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ถ้าเราเล่นแขน เราก็ต้องเล่นแขนต่อเนื่องอย่างน้อยก็สามเดือนนะครับ เพื่อจะได้เห็นการพัฒนาของ ของกล้ามเนื้อว่ามันพัฒนาไหมนะครับ กล้ามเนื้อเราโตไหม ถ้าเล่นอกเราก็ต้องเล่นเหมือนกันนะครับ สองสาม เดือนเราจะได้เห็นครับ ถ่ายรูปดู เซลฟี่ดู มันก็จะเห็นการพัฒนา การถ่ายรูปมันก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เราด้วยนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันต้องนึกถึงระยะยาว ไม่ใช่เล่นตามเพื่อน ไม่ใช่เข้าไปยิมแล้วก็ไปถ่ายรูปหรือเซลฟี่แล้วก็จบ มันไม่ใช่ครับ มันต้องเล่นนะครับ ถ้าเล่นด้วยตัวเองนะครับ เล่นอยู่ที่บ้าน เล่นคนเดียว ฝึกคนเดียวนี่ยิ่งดีใหญ่ครับ เพราะเราควบคุมทุกอย่างเราได้ แต่ถ้าเราไปเล่นกับเพื่อนนี่เดี๋ยวก็เพื่อนคุยบ้าง เดี๋ยวก็เซลฟี่บ้าง เดี๋ยวก็เล่นเฟซบ้าง เดี๋ยวก็ส่งกันไปกันมาบ้าง มันเสียเวลากับตรงนั้นครับ มันไม่ได้ประโยชน์ครับ ต้องตั้งใจเล่นครับ เล่นอย่างน้อย สี่สิบห้า นาทีไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครับ นี่กำลังดีนะครับ เอาละวันนี้ผมจะเล่น barbell curl ให้ดูนะครับ barbell curl เนี่ยผมเล่นเนี่ยน้ำหนักผมอยู่ที่ประมาณ สามสิบกิโลนะครับผมจะเล่นประมาณสามเซต เซตละสิบห้าครั้งนะครับผมจะเล่นอย่างนี้เนี่ย ทุกวันนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยส่วนแขนไบเซ็ปนะครับนะครับกล้ามเนื้อแขนโต นะครับแล้วก็อกก็จะสวยนะครับเนี่ย เวลาเราเล่นเนี่ยนะครับ ซิกแพคเราก็จะได้นะครับอ่ะมาลองดูครับ นี่ครับผมจะจับ กว้างเท่ากับไหล่นะครับแล้วก็ยกขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า เล่นอย่างนี้นะครับให้ได้สามเซต เซตละสิบห้าครั้ง เล่นทุกเช้าเล่นทุกวัน รับรองเลยนะครับกล้ามเนื้อโต สวยงามหุ่นเท่แน่นอนครับ ขอบคุณครับ